ตบมือดังๆสักครั้งครับ คนไหนแดงสดครับ คนไหน เลียงผาตาหวานดูเอาเองครับ ผู้บรรยายมิสามารถจะทราบได้ว่าใครเป็นใคร นักแสดงมากันเยอะนะครับ เอาละ
กังวาน วา แหว เรียง
มาดิ มึงอะไรเนี่ย
อะไรล่ะ
มึงอะไร
จะดุทำไมล่ะ
ประกาศอะไรดารารับเชิญ
ก็เชิญมาใครเชิญมึงล่ะ กูก็ไม่มีใครเชิญ
เนี่ย แล้วมึงมายังไง
ก็พ่อแก่พ่อแก่พี่ยศน่ะเขาโทรไปหาพ่อแก่กูพ่อแก่กูเขาบอกกูกูก็มา ไม่มีใครเชิญกูหรอกพ่อแก่เขาติดต่อกันแล้วกูก็มาเล่นเนี่ย
มึงเป็นใคร ในเรื่อง
ฮะ
ในเรื่องฉากเนี้ย
เป็นใคร
เออ
เป็นหลวงไงคุณหลวง
มึงเนี่ยนะ
เออ
นี่กูต้องเป็นขี้ข้าสิ
ก็ใช่ดิ วาย
เฮ้ยเดี๋ยว เขาเล่ากูเป็นคุณหลวง
ก็ตอนนั้นนั่งผ่านหน้ากูนั่งข้างหน้ามึงนะแล้วคนเรื่องเขาเล่าเขาใช้กูแล้วมึงไปอยู่ข้างหลังกูเขาเล่ากูไง
ไอ้บ้าคนเรื่องเขาตาเหล่เขาเล่ากูแต่เขาไม่มองมึง
ถ้ากูเป็นคุณหลวงยายอ้วนนี่ต้องเป็นคุณหญิงแน่ๆเลย
เขาเขาเล่ามึงชื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหตัวขนาดนี้ มึงลองวาดภาพและแดงสดเอ้ยถ้ามันซักกางเกงในตากไว้หน้าบ้านกูต้องนั่งดูคิดว่าใครเอาจอแบนมาตั้งไว้หน้าบ้านแน่เลย
เดี๋ยวก่อนคนเรื่องเขาเล่าให้มึงเป็น กูชื่อคุณพระอำนวยอำนวย
แล้วกูอ่ะ
มึงก็อำนวยแต่มึงอำนวยหัวคาดนามสกุลมึงนามสกุลหัวคาด
หน่วยไหน อำนวยหัวคาดอำนาจหัวสูง
เออนั่นแหละไป
กูจะฆ่าพ่อกูทิ้งตั้งชื่อยังไงวะเนี่ย เชิญฟังแดงสดให้เพราะครับท่าน
สิบนิ้ว น้อยน้อยของแดงสด
โอ้โห ถ้าเสียงไอ้เฮียอย่างนี้กูมาเล่นกูไม่เอาหูมาซะดีกว่าอีก กูคิดว่าเสียงจะหวานหน้าโคตรหล่อเลยเสียง
หวานหาอะไรล่ะกูไปขายก๋วยเตี๋ยวอยู่
เสียงยังเฮีย ทีหลังถ้ามึงมาเขาเชิญมึงมากูจะไม่เอาหูกูมาเราจะได้ไม่ต้องฟังมึง
สมัยก่อนน่ะกูร้องเนี่ยคนดูเนี่ยฟังกูเนี่ยเคลิ้มหลับไปเลยอ่ะ
แดงสดอ๋อหลับเพราะเสียงเพราะ
ใช่
เขาไม่อยากฟังแบบแดกยานอนหลับหรือเปล่า
สิบไอ้นี่กูเสียง
ท่านผู้ชมครับ มาตบหัวเขาทำไมล่ะ
ไม่ได้ตบทีมไอ้สัส
เอาอะไรถีบหน้า
มึงออกมากู
เอาอะไรถีบ
ทนตีนนี่
โอ้น่าดีนะน่าจะไปโกรธเลยถ้าเอามือตบก็โกรธเลยนะมือไม่ได้ใส่ถุงน่อง
กูอุตส่าห์หนีมึงจากโรงนฤพลมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยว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 คุยกับมันแป๊บนึง แดงสดวัฒน์เนี่ย
กูจะให้กูจะล็อก
นี่แดงสดเนี่ยระหว่างมือกับตีนเนี่ยผมว่าไหนสะอาดกว่ากัน
มือ
ตีนสะอาดกว่า
ทำไม
เชื่อไหมว่าตีนสะอาดกว่า
กูไม่เชื่อ
มือมึงใส่รองเท้าใส่ถุงน่องไหมไม่ได้ใส่ดูตีนเดี๋ยวใส่ทั้งถุงเท้าใส่ทั้งถุงน่อง
เออถูกต้องถ้างั้นเวลา
แล้วเวลามึงเดินไปเนี่ยมึงเห็นไหมสังเกตไหม
เออ
มือเนี่ยอะไรเหม็นๆแม่งล้วงไปหมดตูดยังล้างที่ขี้มึงลองตีนเนี่ยถอดรองเท้าสิมึงเดินมันจะเหยียบขี้ยังมันยังชักออกเลย
โอ้
มือสะอาดกว่านะไอ้ตีนสะอาดกว่ามือนะ
เมื่อก่อนมึงชื่อไอเด่นปากแต่ตั้งแต่มึงเป็นเลียงผานี่มึงพูดจาลามกนะ
เขาอุ้มตลกธรรมะ
มึง มึงมึงกูนี่อยู่กับหอมหวนมากูต้องไม่ไม่ไอพวกเรื่องเอานิ้วไปแย่แย่อะไรเนี่ยกูพูดไม่ได้ไอแย่
แดงสดเขาไม่เคยแหย่เขาเป็นคนเรียบร้อยลิเกธรรมะ
ถูกต้อง
ใช้คำว่าแหย่ไม่ได้ต้องใช้คำว่า
ไป ไป ออกไปก่อน
ไอ้จังไรไอ้จังไรนี่ยอมชัยเลยมันชัยแม่งหมด โคตรสกปรกเลยลิเกอะไรก็ไม่รู้เทส สวัสดีพยศ เดี๋ยวเขาจะเผาแกแล้วนะ เดี๋ยวถ้าเขาเผาแกสุกตรงไหนเนี่ยฉันขอหน่อยหนึ่งฉันจะกิน
อาเท้าที
เวลามันเผาก็ยังแบ่งกันกินเลยคนเผาไม่แบ่งกัน
เนี่ยหยุดก่อนให้กูตั้งสติก่อนกูเพิ่งจะเล่นลิเกครั้งแรกเนี่ยสิบเกือบสิบปีแล้ว
ฟังแดงสดธนูเพชรครับ ติดตามรับชมผลงานการแสดงต่อไป
สิบนิ้วอ้าวน่ะกูตั้งเสียงไม่ถูกเลย
ไม่ได้ผิดที่มีพลาดหรอกเสียงมึงเฮี้ยเอง
น้อยน้อยของแดงสด
เพราะ
ก กราบท่านทั้งหมด ที่มา
เสียงไม่ดี
กราบแฟนๆนายนะ เยี่ยมไปไกลก่อนเดี๋ยวกูจะร้องให้เพราะเลย
บอกแล้วก่อนจะออกมาเล่นอย่าดูด
อย่าหลบหน้า กันไปไหน
นั่งไกลมันมันกระดา
อย่าหลบนะกูร้องก่อนผิดจริงไง
อ่ะกูนั่งตรงนี้ก็แล้วกันกูไม่รบกวนมันเชิญมึงตามสบาย
อย่าหลบหน้า กันเลยท่าน คืนนี้มาส่งดวงวิญญาณ ของแหมนึกว่าจะไม่ให้รางวัล คืนนี้มาส่ง ดวงวิญญาณ ของคุณพี่สมยศ เฮ้ย มึงเข้าไปนั่งข้างลืมก่อนไป
เขากูหนีมาทางนี้แล้วเขาตามกูมาเองอ่ะ
กูจะให้คนดูเขาสนใจ
โอ้โหหัวนมแล้วตูดครกวะน่ะ เฮ้ยดูคุณหญิงนี่หัวนมยังตูดครก
คืนนี้มาส่งดวงวิญญาณ ของคุณพี่สมยศ ถึงไม่รู้จักผมแดงสด แต่ผมมาปรากฏ กราบท่าน พอผมแดงสดร้องจบ ให้พี่ไปพบ นิพพาน